สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันอีกเช่นเคยกับช่วงเวลาของรายการไปกับพระนะคะและก็คืออีกหนึ่งวันที่เราอยู่ที่ประเทศเนปาลแต่กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
กี่ชั่วโมงกี่กิโลคะเนี่ย
ก็อ่าอ่าเกือบเต็มวันเลยครับ เพราะว่าการจราจรรู้สึกว่าแออัดมากแล้วก็ถนนก็แคบๆนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ระยะทางจริงๆนั้นจากนครสาวัตถีพระอ่าพระเชตวันมหาวิหารมา
ค่ะ
อ่าที่ลุมพินีที่ประเทศเนปาลที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สองร้อยกว่ากิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเองนะครับก็แต่ว่าอ่าถนนหนทางเนี่ยมันเป็นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราไม่เราไม่เรียกว่าถนนสองเลนเราเรียกว่าถนนเลนเดียวแต่ว่าเวลาใครจะไปใครจะมาต้องวัดใจกันนะครับ
ใช่วัดใจจริงๆนะคะเพราะที่นี่การจราจรค่อนข้างที่จะไม่เป็นระเบียบนะคะอาจารย์เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นเลยว่ามีตำรวจจราจรเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
วัดใจกันด้วยเสียงแตร
วัดใจกันด้วยเสียงแตรนะครับ
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ชอบเสียงแตรมากเลยอ่ะ
ครับก็คือเราก็พยายามที่จะแปลเสียงแตรนั้นให้เป็นบอกว่าขอไปแน่ขอไปแน่อะไรลักษณะ
<laughs>
<laughs> ครับ ก็จะตลอดเส้นทางเลยนะครับ
ทุกห้านาทีค่ะ
ครับ
ทุกห้านาทีนี้คนที่ขับรถโดยสารนะคะจะต้องบีบแตรกันตลอดเลย
ครับ มันจะมีอยู่สามเสียงครับ
ค่ะ
มันมีเสียงรถใหญ่ก็เสียงดังขึ้นมานิดหน่อยเสียงรถกลางๆก็กลางๆเสียงรถเล็กๆก็เล็กๆเหมือนกันครับครับ
อืมใช่ค่ะ
ก็จะออกมาในทำนองเดียวกันในในโทนเดียวกันครับแต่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 อะไรลักษณะครับ
<laughs> แล้วแล้วที่สำคัญนะอาจารย์สังเกตไหมว่าคนที่เนี่ยเขาไม่หลีกรถด้วยนะคะ
นอกจากคนไม่หลีกรถแล้วก็สัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็ไม่หลีกรถด้วยนะครับรถต้องหยุดซะก่อนนะครับ
<laughs> ใช่ คือ ใช่อะไม่รถไม่หยุดคือเรานี่ต้องหลีกทางทางไปเองเลยอะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วก็คนไม่ค่อยหลีกรถแล้วนะครับนี่รถใหญ่ต้องบางทีต้องหลีกรถเล็ก
อื
นะครับ ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สองข้างทางนี่เห็นคุณรจนาเนี่ยนั่งจ้องเลยไม่ทราบว่าประทับใจอะไรบ้างครับ
หนูจ้องเพราะว่าหนูนึกถึงเอ่อบรรยากาศของดอกดอกทานตะวันบานที่ที่ลพบุรีค่ะอาจารย์
เอ่อที่ลพบุรีที่สระบุรี
มันสวยมากเลยว่าทุ่งข้างทางเนี่ยมันเหลืองอร่ามจริงๆค่ะอาจารย์ไม่ทราบต้นอะไรคะ
ครับ ครับทำให้เราคิดถึงเอ่อเป็นมันเป็นต้นเอ่อเอ่อเรียกว่าต้นผักกาดซึ่งเขาเอามาทำน้ำมันมัสตาร์ดนะครับ
อ่า ค่ะ
และ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สีเหลืองมันก็ตัดกับสีเขียว แล้วก็ก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีไม่เหลืองไม่เขียวแต่เป็นสีของของป่าอ้อยนะครับเพราะว่ามีเอ่อเรียกว่าไร่อ้อยเอ่อเต็มบริเวณและในขณะเดียวกันก็มีไอ้พวกอ่าผักกาดแล้วก็มีข้าวสาลีนะครับซึ่งในหน้าที่เราไปนี่ที่เราอ่าธรรมสัญจรนี่มันเป็นหน้าที่เขากำลังหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเขากำลังทำนาปังแต่ว่านาปังของเขานั้นมันจะเป็นอ่าพืชเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
อืม ค่ะ มีคนสงสัยว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยประมาณกี่เมตร แล้วอยู่กันได้ได้ยังไงหลาย ๆ คนนะคะ
คือเราวัดด้วยสายตาของเราถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นเขตชุมชนโบราณนะครับก็ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ <laughs> ถ้าเป็นชุมชนโบราณแต่ว่าถ้าประมาณสักห้าสิบหกสิบปีนี่ก็ประมาณสักสองเมตรสามเมตรนะครับ
<chuckles> ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ก็นานนะครับจนกว่าจนเกือบจะเข้าเขตเนปาลถึงเราจะเห็นว่าอ่าตึกมันเป็นตึกนะครับอ่าส่วนมากก็จะเป็นเล็กๆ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 อยู่เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอยู่นะครับโดยทั่วๆไปนะครับ
อืม หนูมองว่าตามชนบทที่ผ่านมาเนี่ยปกติตามบ้านเราเนี่ยจะมีร้านค้านะคะ
ครับ
แบบขายของชำเล็กๆนะคะที่นี่เขาก็จะมีแต่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็น
ครับ
จะเป็นแบบเพิงเล็ก ๆ ประมาณก้าวเท้าประมาณสองขั้นบันไดได้ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วตัวคนขายเนี่ยจะนั่งคนเดียวด้วยนะคะ
ครับ
ล้อมรอบนี่ก็จะเป็นแบบสิ่งของที่นำมาขายไม่ว่าจะเป็นตลาดสดนะคะ
ครับ
จะเห็นเยอะมากในชนบท
ก็ คงถ้าจะเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือคงไม่ต้องไปเสียค่าเช่าอะไรมากมายก็อยู่เท่านั้นเอ่อลักษณะถ้าเป็นอีสานก็เรียกว่าบวกน้ำนี่มันไม่ได้วิ่งหาควายลักษณะนั้นก็คือใครต้องการอยากจะซื้อก็ให้มาซื้อที่นี่แหละฉันนั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อค่ะ
<laughs> ลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เช่นค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อเส้นทางของของที่เรามานี่นะคะคุณผู้ชมเอ่อจะเห็นว่ามีรถอ้อยน้อยกว่าจากที่พาราณสี
ครับ จากที่เคยเราเคยผ่านมา
มาสาวัตถีใช่ค่ะ
ครับก็บริเวณนี้นี่ก็มีบ้างแต่ว่าไม่มากนะครับก็คือบริเวณนี้มันมันมันจะไม่ได้อยู่ในเขตที่เป็นที่ตั้งอ่าของโรงงานอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพืชอย่างอื่นมากนะครับ
ค่ะ มีอย่างหนึ่งที่มาอินเดียเนี่ย ทุกคนจะต้องคิดว่าเจอแน่นอน อาจารย์ทราบไหมว่าอะไรตามตลาดสด
อะไรครับ
ถั่วลิสงคั่ว
อ๋อ <chuckles> แล้วก็เรียกเขามีถั่วปากอ้าด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เราอยู่บนรถอากาศหนาวๆเราก็ทานอร่อยอร่อยนะครับก็รู้สึกว่ามันอ่ารสดีนะอ่ามันคงจะเป็นเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับภูมิประเทศเกี่ยวกับปุ๋ยในในดินอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
สถานที่ที่เรามาพักกันนะคะ ที่นี่ก็คือวัดไทยในลุมพินีเนี่ย
ครับ
เราจะอร่อยอร่อยกับอาหารไทยที่นี่มาก เพราะเพราะว่าอะไรอาจารย์ทราบไหม
<chuckles> ครับ ครับครับ
เห็นอาจารย์ทานใหญ่เลยอะ
ครับก็อ่ามันก็มี
อะไรคะ <chuckles>
คิดถึงอีสานด้วยมันมีป่นป่นปลามีแจ่วปลาด้วยนะครับ <chuckles>
โอ้โห ที่สำคัญกับผักที่นี่นะคะ
ครับปลอดสารพิษ
ทางวัด ปลูกเองสดๆใหม่ๆจริงๆเลยค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ <chuckles> ก็เจ้าหน้าที่ของเราเจ้าหน้าที่เอ่อเอ่อผู้ถ่ายทำรายการของเรานี่แหละก็เรียกว่าเหมาเหมาถาดเลย
ค่ะ ใช่ไหมคะ
อ่าผักเห็นผักสดๆ <laughs> ก็ใช่ครับ
ประมาณกิโลนะหนูมองเห็นนะ ประมาณกิโลนะคะคนเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ตอนที่เราเดินทางเข้าเนปาลมันจะมันจะค่ำแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
หมอกเริ่มลงแล้ว แต่สังเกตว่าในเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ย เด็กเขาน่ารักมากเลยอาจารย์
ครับ
แม้กระทั่งตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยเห็นรถนักท่องเที่ยวผ่านเดินออกมา bye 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 bye
อ่ามีโบกไม้โบกมือครับ
จนทำให้พวกเราต้อง bye bye ตอบกันเป็นแถวเลยค่ะ
<chuckles> ครับเอ่อที่จริงนั้นดูหน้าตาคนเนปาลกับหน้าตาคนไทยหน้าตาคุณรจนากับผมนี่ไม่ต่างกันนะครับ
เอายังไง <chuckles>
เอ่อเพราะว่าเราดูหน้าตาเดียวกันเลยคือถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเนปาลเขาเป็นไทยนะครับ
ใช่
ก็หน้าตาเดียวกันแล้วก็อุปนิสัยใจคอเหมือนกันและนอกจากนั้นครับคุณรจนาครับก็คือเอ่อพอเข้าเขตเนปาลมาปั๊บเนี่ยเราจะมองเห็นบ้านเรือนมีบ้านมีเป็นบ้านสองชั้น
อืม ค่ะ
อ่าเป็นตึกสองชั้นสามชั้นขึ้นมา
ค่ะ
อ่าถ้าเข้าในเขตเมืองนะครับก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งในอินเดียนี่ส่วนมากก็จะชั้นเดียว
ค่ะชั้นเดียว
นะครับที่ตามรายทางที่ผ่านนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่มีประตูหน้าต่าง ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆ แต่ว่าที่เนปาลอย่างนี้นะคะ
<chuckles> ครับ
จะนึกถึงเมืองไทย นึกถึงบ้านเรานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอ่อจะดูสุภาพนะคะ
ครับ
สุภาพเอ่อในระเบียบทั่วๆไปของบ้านเรือนจะสะอาดสะอ้าน
ครับ
มากๆนะคะ ถ้าเทียบกับทางอินเดียแล้วเนี่ย พูดถึงการจัดเก็บขยะนี่จะจะไม่มีนะอาจารย์
ครับ
นะคะ
อืมครับ
เพราะว่าการจัดเก็บเขานี่เอ่อมองมองโดยรอบแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ถ้าเอามาสุมกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยถ้าลมพัดมามันก็ปลิวไปเลย
ก็ ครับ
แล้วก็ทิ้งโดยทั่วไปด้วย
ครับ
นะคะ
อ่าอันนี้คงจะมันเป็นไปเป็นไปตามธรรมชาติแต่เราก็เห็นมองเห็นบางบางเมืองบางหมู่บ้านเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาจะมีเรื่องเอ่อสุขาภิบาลหรือเรื่องเทศบาลอยู่แต่ว่าส่วนมากก็คืออ่าขยะใหม่ๆเนี่ยขยะใหม่ๆก็คือขยะพลาสติกนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมีการจัดเก็บนะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเป็นวัสดุถ้าจะเป็นใบไม้เป็นอะไรนี่ไม่เหลือนะครับเป็นฟางข้าวก็ไม่เหลือเช่นกันเพราะอะไรเพราะว่าอ่า
อืม
อ่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้มันเป็นเรียกว่าเป็นเป็นเป็นฟืนเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแต่มันที่เหลือก็คือพลาสติกส่วนมากนะครับ
อืมอืม เส้นทางของการเดินทางของเรานะคะ มีด่านต่างๆมากมายทีเดียวอาจารย์
ครับอ่าที่ด่านนี่ก็น่าอัศจรรย์ใจเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> ผมดูแล้วปรากฏว่าแต่ละด่านแต่ละด่านเขาก็ถูกต้องตามกฎหมายนะก็คือมันมีมีป้ายมีบอร์ดมีคัทเอาท์เขียนไว้เลยบอกว่า
อืม
รถเล็กนี่สิบรูปี
ค่ะ
กลางๆมาหน่อยยี่สิบรูปี
ค่ะ
รถพวกเรานี่มันเป็นรถนำเที่ยวเป็นรถบัสนะครับเราก็ด่านละสี่สิบรูปีพอถึงด่านปั๊บคนพนักงานรถก็จะลงไปจ่ายเงินแล้วก็เปิดด่านให้นะครับแล้วก็ไปอีกไม่นานแล้วครับส่วนมากก็จะมีเกือบเกือบทุกสะพาน
ค่ะ อืม อืม อืม
ผมเข้าใจว่าคงจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเขานี่ ดูว่ารถนี่น้ำหนักเกินหรือไม่เกินถ้าเกินแล้วจะไม่ให้ไม่ให้ผ่านสะพานในลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ และเนปาลก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเดินทางมา เอ่อ เยี่ยมชม และ และในสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก
ครับ
สังเกตได้จากตอนนี้นะคะ
ครับ
มีการสร้างโรงแรมใหญ่ๆนะคะรองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะอาจารย์
ครับ ครับเราจะสังเกตพอเข้ามาในเขตเนปาลปั๊บมันจะมีภาษาของเขาคืออักษรแบบเดียวกันกับอินเดียแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีภาษาอังกฤษกำกับไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายโรงแรมทีเดียวเราไม่ได้ค่าโฆษณาเราเลยไม่บอกชื่อนะครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ เดี๋ยวเราจะไปกันที่กรุงกบิลพัสดุ์อาจารย์
ครับเรา
ที่นั่นนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ความสำคัญของตรงนั้น
ที่นั่นเนี่ยก็คือเป็นนครของพระเจ้าสุโธทนะพระนางสิริมหามายาก็คือถ้าจะพูดภาษาเราก็คือเป็นบ้านของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นวังของพระเจ้าสุโธทนะนางสิริมหาเป็นนครเป็นนครใหญ่ในสมัยโบราณซึ่งเป็นนครที่คู่กันกับนครเทวทหะนะครับ
ค่ะ
จากนี้ไปนครเทวทหะก็อยู่ทางทิศตะวันออกแต่ว่านครกบิลพัสที่เราจะไปซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับพระคุณเจ้าด้วย
ใช่ค่ะ
ท่านพระใบดีกาสวัสดิ์นะครับ
ท่านคิดว่าท่านรอเราอยู่ที่ค่ะกรุงกบิลพัสดุ์แล้วด้วย
คิดว่าท่านรออยู่แล้วนะครับก็ ห่างจากจุดที่เรานั่งอยู่นี้ประมาณสักยี่สิบหกกิโลเมตร
อืม
นะครับก็เราก็จะ ไปตามรายทางจนกว่าจะถึงที่นั่นไปถึงที่นั่นเดี๋ยวก็ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ชมแล้วว่ามีอะไรบ้างอยู่ที่นครกบิลพัสพวกเราก็จะไปเยี่ยม
พอดี ค่ะ
ท่าน <laughs> พระเจ้าสุโธทนะด้วยนะครับ
ค่ะจะไปดูว่ามี เอ่อ วิหารหรือว่าปราสาทต่างๆนะคะทราบมาว่ามีที่ทรงอาบน้ำนะคะ
ครับ ครับ
เป็นพระราชวังที่ทรงพระสุบิน
คือพระนางสิริมหามายาท่านสุบินนิมิตว่ามีพญาช้างเผือกนะครับก็หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ทรงทรงครรภ์ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ท่านเจ้าชายสิทธัตถะก็ ถือขันขึ้นมามีเมื่อท่วนทศมาสก็มาประสูติที่ลุมพินีที่อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ยังบริเวณนี้แหละครับ
อืม ค่ะค่ะ แล้วอาจารย์จะไปตอนไหนคะเนี่ย
ก็ท่านท่าน
เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะรอนานนะ
ท่านคงรอแล้วล่ะก็คงไปพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมแล้วเนาะครับเชิญเลยครับ
ใช่ ค่ะไปกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เรามาอยู่ที่บริเวณซึ่งเป็นเมืองที่เป็นซากโบราณของนครกบิลพัสดุ์นะครับซึ่งเป็นพระราชวังที่เป็นต้นตระกูลวงของศากยวงศ์นะครับ เมื่อสักครู่นี้คณะใหญ่ของเรานะครับก็ได้เที่ยวชมปราสาทราชวังเก่าๆนะครับคุณรจนาไม่ทราบว่าขณะนี้อยู่ปราสาทหลังไหนนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ผมอยู่ที่เป็นปราสาทซึ่งเป็นที่บรรทมของพระนางสิริมหามายานะครับก็ผมอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระใบดีกาสวัสดิ์จิตตปาโลนะครับซึ่งเป็นพระธรรมทูตปฏิบัติงานที่ วัดไทยลุมพินีนะครับก็ขอนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
ที่นี่เป็น ปราสาท พระนางสิริมหายาเจ้าสายพระเจ้าสุโธนะ
ครับ
มาอยู่กัน บริเวณที่รุมกบิลพัสวังกบิลพัสนี้เป็นบริเวณ อยู่ในความดูแลของรัฐบาลเนปาลและเป็นมรดกโลก อันหนึ่งร่วมกับ ลุมพินี รัฐบาลเนปาลเขากำลังสนใจที่จะบูรณะให้เราเห็น ซากพวกนี้ซากบริเวณปราสาทพระเจ้าสุโธนะกับพระนางสิริมหายาทรง อาศัยอยู่ปราสาทหลังนี้
ครับ
หลังจากที่ท่าน ทรงนิมิตทรงนิมิต ว่ามีช้างเผือก ใหญ่ตัวหนึ่งมาถือดอกบัวมาทักษิณาวัตรแล้วก็มาปฏิมาอุบัติปฏิสนธิในครรภ์พระมารดาพระนางสิริมายาที่นี่แหละคือ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นห้องใดห้องหนึ่งที่บริเวณนี้
บริเวณที่เป็นวังเก่านี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
มาบริเวณวังเก่ากบิลพัสนี่คิดเป็นได้ประมาณ สามสิบไร่นะสามสิบไร่อาจจะได้อยู่
ที่ที่ล้อมไว้นะฮะ
ที่เราไว้เป็นบริเวณ
แต่ว่าที่เป็นที่เป็นอาณาบริเวณนี้ก็ กว้างใหญ่ไพศาล
ประมาณ กว้างใหญ่อยู่
ครับ
นะ
ครับ
บริเวณนี้ก็ เป็นวังเก่าที่ว่าเราเห็นซากปรักหักพังอยู่นี่
ครับ
สันนิษฐานว่า เป็นมีปราสาทหลายหลัง
ครับ
ที่เราเห็นหลังนางที่ที่เราว่า พระเจ้าสุทัศนะสิริมหายาก็อยู่หลังนี้อยู่ปราสาทหลังนี้
อืมครับ ครับ
หลังจาก รัฐบาลเราส่งเสริมให้ พุทธบริษัทมานมัสการสังเวยน่ะ
ครับผม
ปีนี้ชาวไทยมาหลายคณะมาเยอะที่เราเป็นพันหลายพันปีปีก่อนๆก็ไม่ค่อยมาเยอะหรอกนะ
ผม
มาสองปีที่เนี้ยมากันเยอะ มาก็ มาถึงลุมพินีก็กลับก่อน พูดถึงกบิลพัสก็ยังไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นให้อยากจะให้พวกเรามาเยี่ยมสังเวมาเยี่ยมสถานกำเนิดเกิดองค์เจ้าชายมหามหามหาบุรุษพระโพธิสัตว์ราชกุมาร
อืม ครับ
จิตตราชกุมารให้มาเยี่ยมวังที่ท่านสมัยเป็นเด็กๆให้มาเยี่ยมเรากันบ้างให้มาเยี่ยมที่ท่านอยู่เพราะฉะนั้น อยากจะชักชวนให้พวกเรามาชาวพุทธบริษัทชาวไทยมาเยี่ยมกันมาชมกันเป็น ได้มีความรู้ประสบการณ์ด้วยมาเห็นชีวิตของชาวเนปาลเขาอยู่กันยังไง
อืม
สมัยพุทธกาลคงจะยุ่งยากกว่าเราเยอะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปมาสะดวกคงจะอยากจะมากันบ้างนะ
ครับผม ครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับก็อีกสักครู่หนึ่งผมก็จะเดินชมบริเวณรอบที่สองคือตรงนี้อยู่อยู่รอบในนะครับอากาศก็หนาวหนาวนะครับก็สักประเดี๋ยวก็จะไปดูที่รอบที่สองหมายความว่ากำแพงรอบที่สองแล้วก็กำแพงรอบนอกซึ่งมันจะมีรูปทรงก็คือมีประตูซึ่งเจ้าชายสิทธัตถะนี่เสด็จออกมหาภิเนษกรมก็คือออกบวชเนี่ยประตูที่หนึ่งประตูที่สองประตูที่สามพอพ้นประตูที่สามแล้วก็จึงจะออกจากนอกเขตวังแล้วก็ ไป มหาภิเนษกรมก็คือไปบรรพชาไปบวชต่อไปนะครับไปทรงผนวดต่อไปนะครับครับก็ไม่ทราบว่าคณะขณะนี้คุณรจนาอยู่มุมไหนนะครับอาจจะหากันไม่เจอเพราะว่าวันนี้นี่หมอกคุมไปหมดเลย <laughs> นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็มีนัดกันอยู่ที่รถ เรียกว่ารถนำเที่ยวหรือรถทัวร์ที่พาเรามานะครับก็เชิญท่านผู้ชมนะครับไปชมบริเวณซากเมืองโบราณและการขุดค้นกำแพงต่อไปนะครับไปพร้อมๆกันครับผม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าสงสัยนะคะว่าทำไมตอนนี้แสงแดดจัดเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะคะในขณะที่ตอนเช้าที่กรุงกบิลพัสดุ์นั้นหมอกหนามากเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับหนาวด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็อบอุ่นนะครับ
ค่ะและตอนนี้
และ และอยู่ในชุดนี้นี่
เตรียมพร้อม
มีความหมายว่าพร้อมที่
เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปยังสังเวชนียสถาน
ครับ เป็น ลุมพินียสถาน
อีกที่หนึ่งค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระคุณเจ้าท่านอาจารย์ดรพระมหาบางก็รอเราอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเอ่อดิฉันว่าเราทั้งสองไปค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะรอเรานานด้วยไปค่ะ
ครับโอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เข้ามาในบริเวณลุมพินีสถานแล้วนะครับซึ่งก็มีภาพที่รู้สึกว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงามมีธงทิวแล้วก็ธงแผ่น ธงเชือกที่ทาง พุทธศาสนิกชนฝ่ายมหายานนะครับได้นำมาจัดการบูชานะครับบริเวณนี้ได้มีการปรับปรุงและก็ปรับแต่งสถานที่ใหม่ซึ่งแปลกจากเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนนะครับบริเวณนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างก็คงจะ ต้องไปขอความรู้จากพระคุณเจ้านะครับก็ไปพบกับท่านอาจารย์ดรพระมหาบางเขมานันโทพร้อมๆกันนะครับ
เจริญพรท่านสาธุชนผู้ชมและผู้ฟังทั้งหลาย ขณะนี้เราได้นำ ผู้แสวงบุญมาถึงลุมพินีสถาน ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะหรือในสมัยต่อมาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นสังเวชนียสถานแห่งที่หนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แก่พระอานนท์ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วถ้าหากว่าพุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้มีความประสงค์ใคร่ที่จะเฝ้าพระพุทธองค์ถ้าหากว่าพระองค์มีชีวิตอยู่ก็สามารถเข้าไปเฝ้าพุทธองค์ตามสถานที่ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ได้ แต่ครั้นพระองค์ปรินิพพานไปแล้วพระองค์ทรง บอกให้พุทธสาวกทั้งหลายได้ไปนมัสการสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในชีวิตของพระองค์ซึ่งเหตุการณ์สำคัญนั้นมีอยู่สี่อย่างสี่แห่งสถานที่ตามเหตุการณ์นั้นก็คือลุมพินีสถานลุมพินีวันคือสวนลุมพินีซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะติดต่อกันในเขตประเทศเนปาลปัจจุบัน สถานที่ตรงนี้มีความสำคัญ ก็คือว่าเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งถือว่าเป็นมหาบุรุษเป็นอัจฉริยะมนุษย์ของโลกที่พระองค์เกิดขึ้นมาอุบัติขึ้นมาในโลกและต่อมาด้วยความเพียรด้วยความพยายามของพระองค์เองโดยไม่อาศัยอำนาจอิทธิพลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาดลบันดาลให้พระองค์เป็นไปแต่พระองค์เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมคือการกระทำคือความเพียรของพระองค์เป็นเหตุให้พระองค์ซึ่งเมื่อก่อนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เกิดประสูติณที่ตรงนี้ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของโลกและเพื่อเป็นการ ให้ชาวโลกได้รู้จักว่าตรงนี้เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นครองราชย์ได้ในปีพศสองร้อยสิบแปดปีครองราชย์ได้ยี่สิบปีเมื่อประมาณปีสองพศสองร้อยสามสิบแปดปีพระองค์ทรงเสด็จมาที่นี่ด้วยตนเองเพื่อนมัสการสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ และเมื่อมาถึงที่นี่ ก็ได้รับการอธิบายจากพระสงฆ์ที่ได้เป็นผู้นำมาซึ่งตามฝ่ายของมหายานถือว่าท่านพระบคุตซึ่งเป็นพระสงฆ์ซึ่งเป็นอยู่ในสายวงลูกศิษย์ของพระอานนท์ ได้มาจากเมืองมัทุรานำพระเจ้าโศกมหาราชมายังสถานที่นี้ก็บอกให้พระองค์ ทูลให้พระองค์ได้ทราบว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธองค์
ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดในบริเวณนี้นี่ มีอะไรบ้างครับผมในในอาณาบริเวณที่เป็นเขตลุมพินีสถานครับผม
ที่สำคัญในอาณาบริเวณนี้โดยเฉพาะที่ลุมพินีสถานที่ประสูตินี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเสาพระเจ้าอโศก ซึ่งถือว่าเป็นเสาที่แกะสลักมาจากหินภูเขาทั้งแท่งและก็ได้ที่สำคัญมีศิลาจารึกเป็นอักษรพราหมีได้จารึกบอกความหมายตามเป็นภาษาไทยได้ความว่า พระเจ้าเทวานัมปิยะ ทัตสีผู้เป็นทวยเป็นที่รักแห่งทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลายซึ่งหมายถึงพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์หลังจากขึ้นครองราชย์ได้ยี่สิบปีเสด็จมาถึงที่นี่ด้วยพระองค์เองและได้ทรงรับสั่งให้ยกเสาพระเจ้าอโศกขึ้นเพื่อแสดงให้ชาวโลกเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าณที่ตรงนี้เป็นที่ประสูติของพระมหาบุรุษพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าประสูติณที่ตรงนี้ก็ด้วยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีคือศิลาจารึกที่เสาอโศกนี้เจริญพร
ครับนอกจากเสาอโศกแล้วก็จะมีอะไรอีกครับ
อ๋อติดต่อกันจากเสาอโศกที่อยู่ถัดกันไปก็คือวิหารมายาเทวี มายาเทวีก็เป็นชื่อของวิหารที่ทำขึ้นเพื่อเป็นการ บูชาพระนางสิริมหามายาเทวีผู้ซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระพุทธองค์นั่นเอง
ขอสำนึกในเมตตาธรรมพระเดชพระคุณครับผมครับท่านผู้ชมครับในอาณาบริเวณที่เกี่ยวกับลุมพินีสถานนี้นะครับนอกจากจะมี เสาศิลาจารึกพระเจ้าอโศกมีวิหารมหามายาเทวีและก็มีสาโบกขรณีแล้วนะครับรอบนอกนะครับขณะนี้นี่รัฐบาลหลายประเทศนะครับก็ได้มาสร้างวัดซึ่งเป็นวัดประเทศของตนเองวัดมีทั้งฝ่ายมหายานและก็มีทั้งฝ่ายเถรวาทนะครับครับท่านผู้ชมครับก็ พอได้เวลาพอสมควรแล้วในในบริเวณนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะไปตามคุณรจนาซึ่งไปจ่ายตลาดไปหาของที่ระลึกไปฝากคนทางบ้านอยู่นะครับแล้วก็ผมเองก็อยากจะได้ของฝากไปฝากท่านมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับก็เราก็ไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งวันหนึ่งคืนที่ประเทศเนปาลแห่งนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้แม้ว่าจะไม่จุใจและเต็มอิ่มก็ตามนะคะอาจารย์
ครับ ครับก็สถานที่ตรงนี้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็ได้ไปชมมาแล้วว่าเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์ก็คือเป็นสถานที่ประสูติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และก็ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งสำคัญอยู่บริเวณนี้ก็คือเสาศิลาจารึกของพระเจ้าอโศก ซึ่งเป็นถือว่าเป็นลายแทงสำคัญที่สุดและก็เป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์โลกของพระพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดเพราะว่าอักษรพรหมีนะครับที่จารึกอยู่บนเสาศิลานั้นนั่นแหละคือการเปิดโลกของพระพุทธศาสนาและก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
อืม
ก็ทำให้คนทั่วโลกมาศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนาและก็หลั่งไหลกันมาที่นี่ซึ่งณวันนี้
ค่ะ
คิดว่า สถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่สถานที่ที่ทำให้โลกนี้รู้อะไรขึ้นมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับพระพุทธองค์นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีความประสงค์อยากจะไป ชมไปนมัสการสถานที่สำคัญคือลุมพินีก็ ในภูมิภาคของเราก็สามารถติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์พระมหาบางเขมานันโทผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นครับ
ค่ะและบรรยากาศที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะเรายืนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดไทยในลุมพินีที่ประเทศเนปาลแห่งนี้นะคะเสียดายค่ะเวลาเรามีจำกัดค่ะอาจารย์เราจะต้องสัญจรเดินทางไปที่เมืองกุสินารากันต่อนะคะในตอนต่อไปที่เมืองนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจและติดตามนะคะอย่าลืมค่ะพบกับเราได้ใหม่ในรายการไปกับพระในช่วงโครงการธรรมสัญจรเฉลิมพระเกียรตินะคะวันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
शरणं गच्छामि। तब मानव तू मुख से बोल, बुद्धं शरणं गच्छामि।